วันนี้เราพวกเราก็อย่าประมาท อย่าประมาทอย่าหมิ่น แม้บุญเล็กน้อยเราจะยก บุญแม้แต่แม้แต่ พ่อ
เทเวนะวามาเรนะวา โม เทวาโน สัจเม นาเทวานังสัทธังสัทธังสมโน สาเวสุสา โต โย โย มทั้งหลายขอ ขอบพระคุณในความมีเมตตาโดยนามเจ้าภาพถวาย ผ้าไตรจำนสมควร เรียนเชิญเจริญพรเข้ามาในวิหารเพื่อจะได้ถวาย
สำหรับ พระนามเจ้าภาพถวาย ปัจจัยทายทาน ก็จำนวนเก้าชุดก็ จักรพงศ์คุณจักรพงศ์ คุณครู รังสีนาโศกรูปที่ห้าคุณครูทวีศักดิ์ คุณครูนางเข็มพรนาโศกพรเข้ามาได้ในเวลานี้เลยมาเตรียม คุณยายแดงสุวรรณพันธ์ คุณครูทวีศักดิ์ คุณครูอรนางแดงสุวรรณพันธ์รูปที่แปด คุณยายมูชัยเชษฐ์คุณยายลังแก้วนาโศกคุณ เอาละต่อไป เข้ามาที่วิหาร เอาเข้ามาเลยเนาะ คุณจักรพงศ์ จักรพงศ์นาโศกขวางสูงเนิน นายสุนทรนางแดงสุรพันธ์แล้วก็ นางเข็มพรนาโศกแล้วก็นาง อานันต์สิงห์สอน
มาบ้านเราเป็นประจำเนาะอ่ะขอบคุณอีกทีนึงครับ
ดังนั้น พระพุทธเจ้าเราองค์นี้วันนี้ก็พวกเราก็อย่าประมาท อย่าประมาทอย่าหมิ่น แม้เพียงเล็กน้อยทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โอ้แม้แต่แม้แต่คำว่าพุทโธ